ตรงนี้ก็ถวายได้ขึ้นบนเวรแล้วขึ้นมาถวายหลวงพ่อแป๊ะก็ได้แบ่งคนเป็นสามพวก ถวายพระตัวถวายพระตรง ด้านนี้ก็ได้พระจีนก็มีนะนี่พระจีนก็มี นี่พระยวนก็ไม่ใช่ <laughs> พระยวนยวนเขานะ พระจีนก็จะเออ หลวงพ่อวัดเล่นในนี้ท่านฝากมาเดินมาหลวงพ่อไว้เล่นในนี้ปีเดียวกับผม เล่นในนี้นะเขาคนดำเนิน ผมคนนครปฐม <laughs> อ่าพนมมือขึ้นนะครับ เป็นการถวายสังฆทานขมากรรมและอโหสิกรรม ทำไมผมต้องใช้คำว่าขมากรรมและอโหสิกรรมแก้กรรมตัดกรรมไอ้แก้กรรมตัดกรรมต้องหมอดูก็พูดนะ ถ้าพระพูดแก้กรรมตัดกรรมมาเลยทัวร์ลงเลย ทางพระเขาเรียกขมากรรมอโหสิกรรม อาอย่างเช่นเนี้ย ลูกโยมจะบวชเป็นนาคใช่ไหม ต้องพาลูกไปไหว้พ่อแม่ปู่ย่าตายาย เข้าใจไหม อะไรที่ล่วงเกินกันล่วงเกินกันก็โหสิกรรมให้กันและกันใช่ไหม แต่งงานก็เหมือนกัน ต้องมาปู่ไหว้ผีไหว้เทวดานะ นี่ คนสมัยรุ่นอาจารย์ เขาแต่งงานที่บ้าน แล้วเขาไหว้ผี ไหว้พระภูมิไหว้ผีเย้าผีเรือน เขามีพระขาวไหว้ผี แล้วก็เรียกผู้ใหญ่มาไหว้อีก นี่คนบ้านนอก เดี๋ยวนี้เขาไปแต่งที่อะไร เดี๋ยวเดี๋ยว จามดูเรื่องให้หน่อยสิ เรื่องอะไรเรื่องแต่ง มันแต่งที่ไหนวะ แต่งที่โรงแรมคิดผ่ายแล้วกู เขาแห่ขันหมากจริงฮะ แต่เขาไม่ได้แห่แบบไหว้ผีไหว้เทวดา เขาแห่ทำดูดี แห่ดูดี สรุปก็ไม่ได้หาเลยเลย ถ้าโบราณเขาว่าเพี้ยนนะ หลานผมอยู่กับสรยุทธ์ มันแต่งงานเฮ้ยไม่ได้ แต่แห่หาเลยแห่แล้วไม่ต้องไหว้ผี ก็เอาเอาพลังงานขันหมาก สาธุโคตรพ่อโคตรแม่โคตรผัวโคตรเมียมาเด้อ เอาพระขาว อันนี้เหมือนขมากรรมโอโหสิกรรมเนี่ยบางทีเราล่วงเกินพ่อล่วงเกินแม่พ่อแม่สอนให้ไหว้พระไหว้เจ้า ฮะ โอ้โหอาจารย์ คิดอิสลามพุทธเรียบเลย นี่เรากินเรียบ นี่ก็ถวายสังฆทานขมากรรม เราล่วงเกินพ่อแม่สอนไหว้พระไหว้เจ้า พระก็คือพระเจ้าคือเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นต้น ไปไหนมาไปวัดไหนไปวัดไหนก็ไปไปก็ไปเรื่องเราไหนแล้วเฮ้ยระวัง ไปอยากไปเพชร นี่นั่งไปนั่งมาเนี่ยมันอ่านชมแล้วนะโอ้โห ประหยัดประเทศนี่นั่งไปนั่งมาบ่ายก็บ่ายสองโมงแม่ไม่เป่าเลย เข้าใจป่ะ ตอนแรกบุญนะบุญมันพามานะพอนั่งไปแล้วมาแล้วตกนรก เข้าใจป่ะ ตัวเราเนี่ยมีสองคน คือในขาวกับในดำ ในขาวมันจะพาไปสวรรค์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 ไอ้ดำจะพาลงนรกตลอด นั่งไปนั่งมา ตักเถอะตักเถอะไอ้ดำไอ้ดำร้อนที่ผายรอนานที่ผายเมื่อยที่ผายหิวที่ผายไอ้ดำ ดำบอกกลับเถอะกลับเถอะกลับเถอะ ไอ้ขาวบอกเฮ้ยใจเย็นๆโอ้โหปีนี้ปีห้า ห้าเสาห้าห้าปีละหูแบบนี้ สู้กันไปสู้กันมาไอ้ดำก็จะกลับไอ้ขาวก็เอาอยู่ เราคนไอ้ดำชนะ ทำท่ารู้มันเรียกกลับเลยเป็นไอ้ดำชนะ นั่งไปนั่งมาจนจบพิธี เป็นไอ้ขาวชนะ เนี่ยมันรู้ตัวเองนะไม่ต้องไปทะเลาะไม่ทะเลาะกับผัวไม่ทะเลาะกับเมียหรอกทะเลาะกับตัวเองแล้วเริ่มทะเลาะไหม โอ้แต่ในตลาดมันเยอะข้างนอกมันเยอะเอาละลงมาที่ตายมันตายไป เข้าใจไหม วันเดียว แล้วผมไหว้ครูอาจารย์ ไหว้ครูเดียวครับไม่ได้ไหว้มาห้าปี มึงมากูก็ไหว้สาธุมึงไม่มากูก็สาธุ เข้าใจไหม เข้าใจไหม ใครด่ามาก็สาธุใครชมมาก็สาธุ เนาะ จำไว้นะเออ ใจเย็นเย็นเอ้ยใจเย็นเย็นจะทำบุญก็ต้องใจเย็นเย็น ถ้าใจเย็นปากก็เย็นมือก็เย็นส้นตีนก็เย็น เข้าใจนะเข้าใจนะ คนใจร้อนปากหมา ตายคาที่ ถ้าใจเย็นปากหวาน ชนะตลอดกาลนานเทอญอย่างทุกวันนี้ผมก็เดินไปเดินมาต้องระวังนะ เนี่ยพระจะตีกระบาลตอนไหนวะ เดินไปเดินมาไอ้เด็กวัดจะตีกระบาลตอนไหนวะเดินไปเดินมาที่ผายแม่ค้าจะตีกระบาลเราตอนไหนไม่รู้ก็ด่าทุกวัน ด่าตัวอาจารย์ใส่มือไว้ เก็บเล็กน้อยเนาะเออเผื่ โยมเป่าหูก่อน เป่าหูก่อนแม่อาจารย์ ตอนนี้ก็เป่าหูไปแล้ว ตอนนี้ผมเป่าหูบ้าง เดี๋ยวจะเริ่มเป่าหัว ก่อนจะเป่าหัว ก็ต้องหูเป่าหูก่อน จะได้ฉลาดมันยังหมดอะเป่าหัวเป่าหัวก็ต้อง หาเลย มันต้องเป่าหูก่อน จะได้ฉลาด อาจจะลองมือนะ ทุกคนนะครับพร้อมก็ทำไม่พร้อมไม่ว่ากันนะครับเราพูดตามธรรมเนียมเนาะ อย่าด่านะไม่ดีสุดไม่ดีสุดไม่ดีสุดโอ้โห ตอนมาก็หนักนะตอนเช้าก็เบาที่หมอปวดพระแดกหมดเป็นไงโยมปีนี้ทำงานทำงาน โหตามเอ้ยหนูไม่กัดวัดไม่กวนก็พออยู่นะ ไอ้นี่หนูก็กัดวัดก็กวนอีกโอ้เจริญพรนะหลวงพ่อ แต่ว่าอะไร ทุกวันเนี่ยพระอาศัยแจกโยมแจกอยู่เลย ทุกวันได้โยมไม่มาโยมพระก็ตาย